เรามาที่เมืองอะไรละ
โอตารุ
เหนียวไหม
มันก็
ดึงเลยดึงเลยพอมีหิมะก็อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะเนี่ยโหปากแดงเชียวนะวันเนี้ยฮะ
ชมพู
อ๋ออ๋อ
ดูยังไงผู้ชายนี่ไม่ได้เรื่องเลย อืมมันดูแบบนุ่มเนียนละนะ
โอ้โห อ่ะสวัสดีครับทุกคน
หนาวมาก
เรากันอยู่ที่เกาะฮอกไกโดนะคะตอนนี้เรามาที่เมืองอะไรละ
โอตารุโอตารุรุรุ
อ่ะใครยังไปดู ยังไม่ได้ดูโอ้ยปากแข็งอ่ะ
ก่อนหน้าก็ย้อนดู
<laughs> มือสั่นด้วยอ่ะมันหนาวมากตอนนี้อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโอตารุนะคะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
อ๋ออันนี้เคยมาแล้ว
มาหลายรอบมากแล้ว
อ่าอันนี้ก็คืออยู่ในเรื่องหนังเรื่องแฟนเดย์นะคะแฟนเดย์เมียกันแค่วันเดียว
แฟนกัน
อ๋อเมียอ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยนี่นี่นี่เข้ามาก็จะเจอกับพวกอะไรฮะเนี่ย
อันนี้กล่องทุกอย่างทุกอย่างที่นี่ก็คือเป็น
อ๋อทุกอย่างเป็นกล่องดนตรีหมดเหรอฮะนี่ทำลูกซูชิเลยนะแอนดูดิ
ขอกินให้ดูหน่อย
โอ้ยอย่างนี้หิวทั้งวันใช่ไหมกายฮะ
อ่ะเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
<laughs> เราก็จะมาดูเอ่อความคิดสร้างสรรค์ของคนที่นี่กันนะฮะเขาจะสร้างสรรค์อะไรนะ
ใช่กล่องดนตรีเป็นแบบ
กล่องดนตรีให้เป็นรูปต่างๆ
ไม่เกี่ยวอะไร
ใช่ไหม เอออันนี้เป็นรูปอะไรฮะ
น่าจะมีเกือบทุกอย่างเลยมั้ง
อันนี้เป็นกล่องดนตรียังไงอ่ะ
ไม่น่าใช่
อ๋อนี่เป็นของที่ระลึกมั้งบางทีอันนี้ก็มีเป็นพวก กุญแจ อะไรพวกนี้อาม่าเคยดูเรื่องแฟนเดย์ไหม เคยไหมที่มันที่มันมาทำพระเอกมันมาทำกล่องพังกันตรงเนี้ย ที่ลากตกแตกทั้งหมดเลยอ่ะอันนี้รูปอะไรอ่ะเกณฑ์ ฮะชิงช้าสวรรค์อันนี้ชิงช้าสวรรค์ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องบินนี่อันนี้ music box ลายอะไรแอน
กะปิปา
กะปิปลาร้า
ลา
ไก่
กะปิลากะปิลา
ลาแช่ออนเซ็น น่ารักเชียว เนี่ยเนี่ยชั้นสองนะมี มีเป็นเมืองนะโหมีรถไฟเหรอโอ้โห เออทำสวยเลยนะ เดินไปเที่ยวไปเรื่อยนะฮะ มาหน้าหนาวก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนี่ร้านอันนี้ร้าน ร้านชื่อดังนะเลอตาโอะค่ะบางคนก็อ่านว่าเลอเต่าเนี่ยมี มีชีส ชีสทาร์ตเหรอ อ่ะไปเดินไปเรื่อยฮะก็จะมีของขายตลอดทางเลย เดินดูไปเรื่อยๆนี่เรามาดูศิลปะการตกของคนญี่ปุ่นนะฮะนี่ มีขายเป็นคล้ายๆมัสเมลโล่โกโก้ร้อนนี่แค่เอาสนุปปี้นะไปลอยน้ำไอตรงไอติมก็มีตาสนุปปี้หน่อยตกไปเรื่อยๆเนี่ย <laughs> น่ารักน่ากินแค่นี้ก็สวย นี่นี่อันนี้มากินอะไรกัน
กินเนื้อ
ร้าน
กินเนื้อ
เนื้อ
ซูชิเนื้อดิบ
กับเนื้อทอดไส้ชีส
เนี่ย นี่คือวาซาบิโปะหน้ามาเหรอ
ใช่ใช่
เกณฑ์เกณฑ์ชอบกินอันนี้
จะกินก็ต้องเอามือออกมานะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กินมันนั้นด้วย
เนื้อเหนียวปะ
เอ้ยหยุดมันก็มันก็
เหนียวไหม ดึงเลยดึงเลย
เลิกพูดเลิกพูด
ดึงเลยดึงเลย
ไม่ได้ข้าวปิ้นแล้ว
อ่ะไม่เป็นไร
เข้าเลยทั้งคนเลยนะ
อ่าอ่าโอเค
โอ้ย
ก็แล้ว
เหนียวไหมเหนียวเหรอ
มันมีติดตรงมันอ่ะ
อ๋อเอาเงียกายทีเดียวคำทั้งคำเลยฮะไม่เสียเวลากัดเป็นไง
คือมันอร่อยดี ได้อยู่
อ่ะส่วนนี้เป็นเนื้อบดเหรอเนื้อบดทอดใช่ไหมใส่ชีสอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย อ่าแล้วนี่นะเราก็ย้อนกลับมาที่หน้าพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีก็จะมีเป็นนาฬิกาไอน้ำใช่ไหมเกส เอ่ออันนี้เป็นของขวัญจากประเทศอะไรคะรู้ไหม
จำไม่ได้วะ
แวนคูเวอร์ นะนี่แวนคูเวอร์เมืองของแคนาดานะฮะเขาจะมีวูดวูดด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ อ่ะมาโอตารุเราก็ต้องมามุมมหาชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะริมคลองริมคลอง
เอ่อริมคลอง ริมคลองแสนแสบนี่เอง
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอฮะ
คือต้องบอกว่าตรงนี้นะคะมาต่างฤดูมันก็จะรู้สึกแบบต่างแตกต่าง
เออเราเคยมาแล้วดูไหนบ้าง
ซากุระปลายปลายซากุระแล้วก็ฤดู
อ๋อ โอเค
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้เดือนเจ็ดอะ
<laughs> ฤดูร้อนเดือนเจ็ด
ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์
เดือนเจ็ดฤดูร้อนโอ้นี่อุณหภูมิเนี่ยฮะเราดูได้ก็คือหนึ่งลบหนึ่งจุดห้าโอ้นี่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 
แต่ก็ไม่ค่อยต่างอะไร ลบหนึ่ง
นี่ตอนเรามาไม่มีหิมะก็จะอีกอารมณ์หนึ่งพอมีหิมะก็อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะเนี่ยโห่
ใช ก็สวยอีกแบบนะเพราะว่ามีหิมะปกคลุมหลังคาโกดังอะไรอย่างเงี้ย
เออสวยไหมนี่มา เออใช่เนาะ
ใช่
อ่า บรรยากาศดีไปอีกแบบเนี่ยมามาก็เก็บบรรยากาศไป
หนาวมาก
ปากแดงเชียวนะวันเนี้ยฮะ
ชมพู
อ๋อ
ดูยังไงผู้ชายนี่ไม่ได้เรื่องเลย
แดงนี่ไม่มีกี่เฉดนะ
เล็บติด นี่สีชมพูเข้าใจไหม
อ๋อ มองยังไงชมพูเนาะ เอาล่ะตอนแรกเราตอนแรกเราจะไปโรงงานช็อกโกแลตแต่ว่าสาวๆอยากจะเดินช้อปปิ้งมากกว่า
ใช่
<laughs> เลยตัดทิ้งนะโอเคเราก็เลยมาเช็คอินโรงแรมก่อนตอนนี้เราอยู่ที่
ใช่ค่ะ โรงแรม Prince Hotel Sapporo ค่ะ
หัวล้อ <laughs> นี่แท้ นี่เธอจะต้องแย่งซีนทุกคนเลยใช่ไหมเขาจะคุยอะไรอยู่ต้องแย่งกลับมาเป็นของเธอใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่ Prince Hotel Sapporo กันขึ้นลิฟต์แก้วกันเลยทีเดียวนี่
ลิฟต์แบบว่าสวยงาม
ฮะ อะไรนะ อ๋อเราไป Royal Floor อ๋ออันนี้อันนี้เป็นฟลอร์ที่หรูหรากว่ามีประตูต่างหากโอเคห้องของเรานะคะนี่ชั้นยี่สิบห้าอ่ะต้องมาอีกลิฟต์ตัวหนึ่ง
ถึงห้องแล้ว
อ่า
ห้องเราเนี่ยเราพักแบบห้อง triple room นะคะก็คือ
อ่าไปนี่เข้ามามีเครื่องชงกาแฟกาแฟค่ะนี่นี่ก่อนเลย <laughs> ในชิงช้าสวรรค์อ๋อเกณฑ์เห็นนะนี่ห้องวิวสวยมากเลยนะ
ใช่แล้ว
ชิงช้าสวรรค์ของเกณฑ์ที่บอกก็คือนี่อันนี้
อัน
เออ ไม่รู้ว่าตรงนั้นคืออะไร คือทำเลของของ Prince Hotel เนี่ยมันอยู่ใกล้เอ่อถนนคนเดินที่เป็นชื่อดังมากเลยทาทานุกิโกจิเนี่ยที่มันมีอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเออเนี่ย
ทานุกิโกจิ ที่มีหลังคาเป็นตรอกมีหลังคาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ดังนั้นเนี่ยก็ใครที่จะมาช้อปปิ้งนี่ตรงนี้เดินไปได้ถึงเลยทีเดียว
ใช่แล้วก็คือตรงข้ามมีโรงแรมมีร้านร้อยเยนด้วย
<laughs>
คือเด็กบ้านเนี้ยชอบร้านร้อยเยน
ชอบร้านร้อยเยนใครๆก็ชอบนี่มีเตียงสามเตียงนะ
อ่ะฮะ
ทีวีเนี่ยอยู่ตรงกลางดีไซน์เขาหมุนได้
หมุนไปหมุนมาอาจาร
อ่านอนอ่ะหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวสักพักตก
ย์ นี่แล้วเขามีออนเซ็นอยู่ที่ชั้นสอง
ชุดเปลี่ยน อ๋อใช้บริการได้
ใช่
ส่วนอันนี้ห้องน้ำใหญ่มากห้องน้ำใหญ่มากเลยโอ้โห
ปกติอ่างแช่ตัวของโรงแรมอ่ะมันจะเป็นอ่างแบบจิ๋วๆลงลงลงไปนั่งขดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยก็คือเป็นอ่างแช่สไตล์แบบเมืองไทยได้เลย
เล็กๆอ่า เออแต่อันนี้ อ่างใหญ่มาก เออใหญ่มากเลยนะแล้วก็ใครอยากจะยืนอาบก็มีเหมือนกันส่วนห้องกลับถ่ายเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าประตูอ่ะพาไปดูนิดนึง
นะคะ ถูกอุปกรณ์อุปกรณ์ครบ ใช่ไปทางนี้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 ตุ้งตุ้งที่ได้
อ่ะ มีห้องกลับถ่ายก็มีเครื่องอัตโนมัติแบบญี่ปุ่น
ใช่
นะ
ก็เนี่ยอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
อันนี้ตู้ทรงตู้เซฟก็มี
พร้อม
bathrobe นะคะ
อืมเตารีดเตารีดผ้า
อ่ามี slipper โอเคครบถ้วนอืม <laughs> อ่าเย็นนี้นะคะเรามื้อเย็นเราจะมากินที่ไหนนะคะ
นี่โคจิน
โอ้ ร้านนี้นี่เป็นร้านในตำนานนะต้องบอกก่อนเลยเป็นตำนานไหม
ตำนานค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมถึงตำนาน
อ่า อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในแล้วกันเนาะไปอ่าตอนนี้เข้ามาในร้านกันแล้วนะคะ ร้านเขาก็ดูแบบตกแต่งแบบ เจแปนิสสุดสุดชีวิต
homey homey
homey homey นิดหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
โอเคไป หน้ามามาเหมือนผีเลยอันนี้ <laughs> ไม่ใช่อ่า
จริงเราเคยมากินที่ร้านนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
อ่า ตอนน้องเกดน้องน้องเกดเด็กๆไปฮะน้องเกดค่ะอ่ามีความทรงจำว่าไง
แล้วก็ เรา ได้รับการแนะนำมานะแล้วก็แบบเป็นร้านที่ดีแบบว่าเฮ้ยเนื้อย่างแบบขั้นเทพอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอางี้ขอถามก่อนครั้งที่แล้วเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่าคือตอนนั้นเราได้รับแนะนำมาใช่ไหมแล้วก็ร้านนี้เนี่ยจริงๆเป็นร้านประจำของใคร
ร้าน ใช่ ของเมสซี่เจ
เออสมัยที่เขายังเป็นนักเตะอาชีพที่เขาค้าแข้งอยู่ที่ Sapporo แต่ตอนนี้ก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ
เจชนะ ซัปโปโร ใช่ใช่ใช่
เออเออโอเคอ่ะ
จานแรกที่มานะคะก็จะเป็น seasonal fruit salad นะคะตรงนี้แล้วก็จะมีแบบ
warm ก่อนนะ warm เครื่องอ่ะ
seafood appetizer นะก็จะมีทางกุ้งอันนี้อะไรเหมือนเนื้อดิบนะ
อ่า อืม
เออประมาณนั้นแต่ว่า
เอาเนื้อมาให้ warm up ก่อน
น่ากินมากเลยอ่ะ
<laughs> เขาจะมาปิ้งให้เลยนะอันนี้ นี่โดยใช้น้ำมันโดยเนื้อของเขาเองนะเขาบอกเนื้อเนื้อเนี่ยใช้วัวตัวเมียที่อายุไม่เกินสามปีด้วย
ให้
อ๋อ อันนี้กินได้เลยเขาบอกก็มีเขียนมาคำนี้อันหนึ่งนี่นี่มามาลองชูไว้หน่อย นี่เขาบอกว่า this is this at a full mouth ไม่ต้องกัดนะปึ๊บเลย
ยัดเข้าไปเลย
<laughs> จริงเปล่าวะ <laughs> ลองดูสิ อ่าอ๋ออันนี้อะไรมาอีก อ๋ออ๋ออันนี้หอยซาซิมินะฮะ
เกินบอกจริง
<laughs> นิ่มไหม
พูดไม่ได้
มันพูด <laughs> อันนี้ที่มันเสิร์ฟนี่เป็นคล้ายๆเป็นสลัดผลไม้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นหอย เมื่อกี้ก็พูดทีหนึ่งจำชื่อไม่ได้ค่ะ เออ แต่ว่ากินแบบซาซิมิเลยนะมามาทดลองหอยให้
เปิดพิสดาร
เปิดพิสดารไม่ต้องเปิดพิสดารก็ได้มั้งอ่ะ อืมเป็นไง
อืม
อืม
คือกรอบแบบ กรอบแข็งๆนะแต่ว่า
กรึบๆเหรอ
อร่อย อืม
อืมสดสดนะ
กรอบ
อันนี้แถวนี้เป็นเนื้อแบบพิเศษนะฮะ นี่เป็นจานที่แบบทีเด็ดของเขาเลย
ใช่ค่ะ ก็คือเซตเนี้ยสำหรับสองคนแบ่งครึ่งอย่างนี้อันนี้ของแม่แอน
นี่อะไร อืม อ๋อ
อันนี้ของป๊าป๊าห้ามแย่งกันกิน
โอเค อ๋อข้ามแยกกันกินนะแบ่งกันก็ได้นะครอบครัวเดียวกัน
พูดเล่นพูดเล่น
นะโอเค ก็จะมีหลายอย่างก็มีสเต็กเนาะแต่เนื้อลายสวยมากจริง
เนื้อหลายส่วน เซอร์ลอยอันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะ
อืมเนี่ยลิ้นวัวเนี่ยโอ้โหแบบ
ใช่
ลายสวยจริงๆนะ
เนื้อสี่ชนิดแรกมาลุยกันเลยไหม
ลุยเลยเลยไป อืม เนี่ยขาดแบบไม่ต้องหั่นอ่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรทั้งนั้นก็แบบ
ไม่ต้องใช้ส้อมไม่ต้องใช้มีดเลยนะ
อือหือ
ดีงามใช่ไหม โอ้โหเลิศ <laughs> เกิน
แซ่บจริง
แซ่บจริงเหรอ
เมื่อกี้กินแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยมากปกติไม่ทานเนื้อ
ปกติ <laughs> แล้วเป็นไง
อร่อยอร่อยจริง
อร่อยจริง
หอมติดลิ้นเลย
ดูดู
เป็นแอน number two ที่มาเปิดใจกับการกินเนื้อที่นี่
เออเออตอนแรกแอนก็อย่างเงี้ย <laughs> อร่อยมาก เมื่อกี้ถาดเมื่อกี้เรากินกับพวกเกลือนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มาอันนี้กินกับอะไรฮะ
ซอสค่ะ
เออ อันนี้ก็สำหรับสองคนเหมือนกันนะ โอเค อ่ะ ลุยเลยดีกว่า ลายสวยมากเลยนะสวยมากเลย นี่เขาว่าซอสอันไหนเป็นอะไรนะคะมาม่าค่ะ
อันนี้นะคะ
อ่าซอส
ซอสรสชาติเปรี้ยว
อ๋อ
อันนี้ซอสรสชาติหวานหน่อย
แล้วเมื่อกี้กินไปแล้วชอบอันไหน
ชอบอันเปรี้ยว
อันเปรี้ยวเหรอ อ๋อ
ใส่วาซาบินิดนึง ใส่ทั้งก้อนเลยค่ะมาม่า
อ๋อใส่วาซาบินิดนึง เออเออกินทั้งก้อนเลย
เดี๋ยวจะ
ดีไหม ดีมาก นี่กินกันจนจะจะอิ่มมาอีกค่ะ อันนี้เป็น
จานนี้เป็น the last finest loin นะคะก็คือ
โอ้โหเนื้อลายสวยลายใหญ่มากเลย
แผ่นละหนึ่งที่สำหรับหนึ่งคอร์สนะคะ
แผ่นใหญ่มาก โอ้โห ดูเนื้อเลย
แต่ว่าแผ่นมันบาง
อื้อหือ
ๆลุยเลยไหม
ลุยเลยดีกว่าไป
ระวัง
โอ้โห
เดี๋ยวมามาจับแล้วมา
โอ้อย่าให้ติดกระทะนะอ่า โอ้
ทำยังไงดี
อ่าอ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
หมูกระทะปะโป๊ะ
หมูกระทะป้าปูอันนี้หมูกระทะป้าปูเหรอลูก
ไม่ใช่
หมูกระทะ
อ๋อนี่อันนี้น่าทานจังคือวาน อืมเนื้อชิ้นใหญ่นี่จะเต็มปากไปไหมเนี่ยฮะ
ยังกัดเอาก็ได้อันเนี้ยกินหมดไม่ไหว
เนาะมันไม่ไหวแล้วมันเต็มปาก อืม
อืมมันดูแบบนุ่มเนียนละละ
โอ้โห กินเถอะขอร้อง อร่อย
แต่จะบอกว่าแค่แค่ลายอ่ะ มันก็ดูแบบ
อร่อยมาก
น่ากินจริงจังมากนะเนี่ยให้ดูอีกทีนึง
อร่อยมากเนี่ยเนี่ยจะให้ดูนะฉีกขาดอ่ะ เห็นปะ
อืม
ไม่ความนะ เนี่ยเบาๆนะ อืมอ๋อ อืม
เคียมาบอกว่าอิ่มแล้วแต่มาบอกอืมขอลองใช่ไหมคะ
ป้อนมากป้อนมาก นิ่มไหม
ใช่ไหม
หอมปลายลิ้นอ่ะ
อร่อย
ดีงาม
หอมมาก
นี่ของหวานมาละเขายังไม่จอใจให้เธออิ่มพอให้เต็มที่อ้าวเฮ้ยอย่านิ่ง <laughs> เอาอย่านิ่งนี่นะถ้าเราไม่ ท้องแตกตายอร่อยไหม
มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรเป็นไง
อารมณ์เหมือนพุดดิ้งพานาคอตต้าแล้วก็มีผลไม้อยู่ข้างบนผลไม้ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
อ๋อ อ่า คือเนื่องจากเราสื่อสารภาษาเขาลำบากนะแต่ก็เลยเออเราก็กินอย่างเดียว
ไม่แล้วก็คือบางอันบางคำแล้วบางชนิดก็ฟังเขาไม่ออกจริง
เออเออโอเคเช้าแล้วนะคะ
ๆใช่วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานอาหารเช้ากันโอ้
อ่า โอ้โห
my god
ชั้นพิเศษนะคะเราก็เลย
เราก็เลยได้ขึ้นมาทานที่ชั้น ยี่สิบแปด นะคะ
อ่า
เลือกทานได้ระหว่างชั้น ยี่สิบแปด กับชั้นหนึ่ง ซึ่งชั้น ยี่สิบแปด อารมณ์เหมือนขับเล้าอ่ะเหมือนแขกระดับขับเล้าที่จะทาน
อ่าก็คือพิเศษกว่าพิเศษกว่าอ่า
คือห้องอาหารข้างบนอ่ะเขาก็บอกว่าเขาจะเสิร์ฟอาหารแบบเป็นเซตอาหารญี่ปุ่นเซต western สามารถเลือกได้
อ่า
แต่ถ้าจะทานชั้นล่างก็คือแบบบุฟเฟ่อะไรอย่างนี้
โอ้โหห้องอันนี้เขาเปิดให้เราพิเศษมาก
จริง
แล้ววิวโอ้โห โอ้โหวิวซัปโปโรแบบ
หิมะหนาตึบๆเลย
อือหื อสวยงาม สวยไหมครับกาย
สวย
ฮะ
สวยงาม
สวยไหมครับเจ้
สวยค่ะ หมายถึงหนูเนี่ยแหละ
ไม่จริงๆเจ้ต้องบอกเออ
สวย
หมายถึงวิว
ไม่ หมายถึงหนูเลย
สวยไหมครับออกมา
หมายถึงมาม่าเหรอ
หมายถึงวิวอ่าเป็นแล้วเริ่มเป็นงานเริ่มเป็นงานได้ได้นี่ชุดอาหารอันนี้เป็นแบบอะไรคะ Japanese
Japanese style ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะมีเนี่ยเครื่องเคียงเนี่ย
อ๋อ
คนญี่ปุ่นชอบกินอะไรแบบนี้กับข้าว
อ๋อมีซาซิมินะเดี๋ยวมีปลาอีกอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วเขาเลือกได้หลายอย่าง
ใช่ ถูก มี western
คือ เออมีเคอรี่มี French toast อะไรอย่างงี้ก็มีงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เริ่มยาวแล้ว
มีแบบหุงข้าวแกง กะหรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
สาหร่าย
ก็ลาทุกคนเลยใครสนใจมาพักที่พักแบบนี้นะคะก็มากันได้ที่
Sapporo Prince Hotel ค่ะ
อ่าวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย